ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะว่าไม่ได้มารีวิวหลอกลวงหรืออะไร และผมไม่ได้บอกว่าผมรับซื้อนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ มีคอมเมนต์เข้ามาวันนี้เองครับ ผมก็บอกว่าผมไม่ได้รับซื้อ ผมก็ไม่ได้รับซื้อด้วย และผมก็ไม่ได้รีวิวนะครับ เราแค่มาดูกันเฉยๆครับ แบบไหนราคาแพง เห็นมีคนว่าหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นโอเคครับ และต้องบอกท่านผู้ชมนะครับ ผมเป็นมือใหม่นะครับ ผมไม่ได้เก่งนะครับ ดูไม่เป็นด้วยซ้ำครับ ใครมีความรู้ก็มาแลกเปลี่ยนกันครับผมท่านผู้ชม ช่องผมไม่ได้รับซื้อเหรียญนะครับ ช่องผมมันเป็นช่องขายเหรียญครับ แต่ที่ทำไมไม่มีการเขียนคำติดต่อ เพราะว่ายังไม่มีใครซื้อไงครับ ผมก็เลยยังไม่ได้เขียนครับ โอเคครับท่านผู้ชม ปี31ทั้งหมดมี5เหรียญใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละเหรียญนะครับผม เหรียญที่1ครับ ช่องนี้เป็นช่องขายเหรียญนะครับท่านผู้ชมหากพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ช่องนี้ช่องขายเหรียญดูเหรียญแค่นั้นเองครับท่านผู้ชม เหรียญที่2ครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้บรรยายนะครับ เพราะว่าผมบรรยายไม่เก่งครับ ขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เราจะมาดูกันอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม ขอโทษจริงๆครับเหรียญที่3ครับ ผมจะไม่บรรยายแล้วนะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับท่านผู้ชมครับ เหรียญที่สี่ครับผม ไม่รู้เหรียญแบบไหนมีราคานะครับ ช่วยกันดูหน่อยนะครับผม เหรียญที่ห้าเหรียญสุดท้ายแล้วครับ โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับหากพูดผิดพลาดประการไหนก็ขอโทษด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับมะเงยดาอาวมิงกะลาบาสลามอะลัยกุมไฮวัสบกาย